ผม มื้อนี้ สิมาเฮ็ดกุ้งผัดผงกะหรี่ ให้ลูกๆรับประทาน อะไรครับมาหั่นหอมเลยครับโซโล่ หอมหัวใหญ่เด้อครับเนี่ย ซอยเต๋าครับ ใส่กระมังหนาเคียงไว้ครับ ต้นหอมขึ้นช่ายครับเตรียมไว้แล้ว ซอยครับ โอ้ยบาดมือซะเนาะ พริกบ่ใส่ครับเล็กน้อยย่านเผ็ด ต่อไปครับผสมไข่ครับ อ่า ใส่นมลงไปครับพี่น้อง ไว้น้ำพริกเผาลงไปครับพี่น้อง จวด ต่อตอกแล้วก็ไปครับ ครับใส่หอมเยอะลงไปครับ โอ้ไฟกับสีแดงๆยังสี่ละครับ เสียบใส่ไฟแดงครับผม ตักไปกระมังหนาเคียง เสียงดังไหมลูก
ตกใจตะกี้
ครับผมผักไปน้อยนึงครับผักไฟก่อน ครับผมมาที่นี่ก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปครับ ใส่น้ำซุปลงไปน้อยนึงครับ เป็นขั้นตอนการปรุงนะครับอันนี้ บ่มีอย่างหลายอย่างนะครับ จัดไปด้วยซอสกลางครับ จานนี้ใหญ่แน่ใส่ไปจักสองซ้อนครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่ให้ได้กินน้ำปลาหน่อยหนึ่งครับมันสิแซ่บ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ มันจะออกรสหวานหน่อยหนึ่งนะครับผัดผงกะหรี่เนี่ย น่ากินไหมลูก
น่ากิน
ฟึบผม อ่า โซโล่ครับ ทีนี้ครับเขาตีไข่ไปแล้วเขาก็ใส่ลงไปแล้วครับ เร่งไฟขึ้นครับ ก็ต้องว่าหลายใหญ่ห้าง โอเคแล้วครับ ให้มันเป็นแค่วุ่นๆครับ ครับแล้วก็จัดใส่จานให้ลูกๆกินครับผัดผงกะหรี่ครับ กุ้งตัวน้อยพอเด้อลูกเอ้ย ในตลาดบ้านเฮาเนี่ยมีแต่ตัวบ่ใหญ่ปานใด โอเคครับผม